ครับวันนี้หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณยสยามก็ยังอยู่ที่กลุ่มปราสาทพระขรรค์กำปงสวายนะครับสำหรับปราสาทที่จะนำเสนอในวันนี้คือปราสาทพระถกลนะครับซึ่งเป็นปราสาทที่มีพญาครุฑตัวใหญ่อยู่บริเวณรักแร้ของปราสาทนะครับเป็นปราสาทที่อยู่กลางบารายพระขรรค์กำปงสวายติดตามชมกันนะครับ ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูครุฑที่สวยที่สุดนะครับ แต่ว่าเราต้องเดินลงมานะครับ แล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ ตอนนี้ครับ แต่เราก็ตามคุณโอไปนะครับว่าเราอยากเห็นว่า ครุฑเป็นยังไงนะครับ
ต่อมาปราสาทที่จะพาไปชมคือปราสาทเปียตะกลหรือปราสาทพัตตะกลนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทที่อยู่กลางบาลายเมืองพระขรรค์กำปงสวายนะครับ ตามคติความเชื่อเรื่องปราสาทที่อยู่กลางสระอโนดาตนะครับ ซึ่งสระอโนดาตนี้ ตามโบราณบอกว่าอยู่บริเวณเชิงเขาพระสุเมรุนะครับ ไหลลงสู่โลกมนุษย์อันเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญสี่สายคือคงคายมนาสินธุพงบุตร ปราสาทพระตะกล หรือที่เรียกว่าปราสาทแม่บุญ เมืองพระขรรค์กำปงสวายนั่นเองครับ ต่อจากนั้นเราต้องเดินลุยน้ำเข้าไปนะครับสำหรับปราสาทเปียตะกล
ต้องฝั่งนี้ไหมพี่ ฝั่งไหน ตรงไหนครับ
ลึกอ่ะลึก ลึกนะเนี่ย
โอ้โห ลึกนะเนี่ย
ลึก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 เปียกไปกางเกงอ่ะ
อืม
โอเคแล้ว
เปียกครับกว่าจะถึงมาลอกมาแลกเลยครับ อ่า จะไปกันแล้วนะครับ ด้วยการเดินเท้าเปล่านะครับ <laughs> เราก็มากันแล้วนะครับ ปราสาท เดี๋ยวนะครับ กำลังจะเดินไปนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับกล้องนะ นี่ครับปราสาท เดินเท้าเปล่ากันเข้ามานะครับ ปราสาทนี้ น้ำท่วมทางครับ วันนี้เลยต้องลุยมาครับ
ฮะ ที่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 ไหนที่หนองเหรอ
รับรองว่าผมพามาหลายคณะแล้วนะ ไม่เคยพาเข้ามาในนี้นะ เคยมาเองครั้งหนึ่งเคยมากับอาจารย์กมลครั้งหนึ่งแล้วก็ คณะนี้ครั้งที่สามเอง
อะไรไม่กลัวเดี๋ยวก่อนถามก่อนมีทากป่ะ
ไม่มีนะ ผมผมผมแช่มาแล้วหลายบึงไม่เคยเจอเลย
ปราสาทสวยมากครับ เลิศครับ
ดูข้างล่างเนี่ยนครธมชัดๆ จะงอยแหลมเปี้ยว ไปเห็นเห็นข้างล่างคนนะมีช้าง จำจำประตูเมืองนครธมได้ไหม
บัวนี้เรียกว่าปราสาทเลยนะครับ
เปรี้ยทะกล
เปียทะกล
ทะกลนะอ่าถอถุงก็ไก่ลอลิง
อ๋อเปียทะกลปราสาทเปียทะกลนะครับ ตรงนี้คือปราสาทเปียทะกลนะครับ เป็นปราสาทในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ มีความสวยงามนะครับ เป็นปราสาททรงจัตุรมุขนะครับ มีมีทางเข้าทั้งหมดสี่ด้านครับ แล้วก็มี อาคารทรงปราสาท แบบ อาคารแบบยาวๆแบบคล้ายๆบรรณาลัยครับ ด้านหน้าสองสองหลังนะครับ ตรงนี้ครับ ครับ ก็มีป้ายเขียนว่า ห้ามเข้าครับ อันตราย แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมาครับตรงนี้ครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักครับ มีแต่คนกัมพูชาที่จะมาเที่ยวแถวนี้ครับ เพราะว่าคนไทยจะไม่ค่อยได้มาตรงนี้ เพราะว่าไม่ค่อยรู้จักนะครับ โอ้ยตายแล้วครับ ผมเจอ อะไรเนี่ย เป็นเพราะท่านหน้าไม่สมบูรณ์ หรือเปล่าเนี่ย เห็นแล้วรู้สึกเศร้าใจมากครับ เออพญานาคสมบูรณ์มากครับ สวยมากครับตรงนี้ครับ เปียะทะกลนะครับ ครับตรงนี้ก็คือ ปราสาทเปียะทะกลนะครับ ปราสาทด้านตะวันออกนะครับเป็นไงครับสวยไหมครับ มีพญาครุฑด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องใกล้ๆนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ปราสาทหลังนี้นี่คนไทยไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ อยู่ ด้านหน้าของทางออกปราสาทพระขรรค์กำปงสวายนะครับ
ปราสาทประธานของปราสาทพระถกลนะครับ ผังเป็นทรงจัตุรมุขศิขระวิมาน จำลองลดหลั่นเป็นชั้นเชิงบาตร ไม่มีใบหน้าของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเหมือนปราสาทอื่นๆนะครับ มีซุ้มโคปุระสี่ทิศ ล้อมรอบด้วยกำแพง ศิลาแลงอาคารบรรณาลัยปราสาทหลังนี้เคยมีสภาพสมบูรณ์ก่อนถูกกระเทาะทำลายอย่างยับเยิน ภายในคูหาจตุรมุขเปิดเป็นประตูทางเข้าทั้งสี่ด้าน เคยเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแปดกร แบบเปล่งอานุภาพบารมีเหนือสกลจักรวาล นับเป็นรูปประติมากรรมที่มีความสมส่วนทางสรีระ มีใบหน้าของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดในวัยหนุ่ม มีความงดงามมากที่สุดในบรรดารูปเคารพในคติและงานศิลปะเดียวกัน รวมทั้งรูปประติมากรรมทวารบาลสิงห์ทวารบาลและนาค หัวราวบันไดที่ปัจจุบันได้ถูกขนย้ายไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์กรุงกีเม่ประเทศฝรั่งเศส ตั้งแต่ช่วงยุคอาณานิคม ที่มุมรักแร้ของเรือนธาตุ ส่วนเพิ่มมุมที่ควรจะว่างเปล่า กับแกะสลักทำเป็นชั้นของหมู่นางอัปสรา และเทพ เทพยุดากำลังถวายอัญชลีสาธุการ ถัดไปเป็นช้างเอราวัณสามเศียรมีรูปครุฑยุดนาคขนาดใหญ่ รองรับลวดลายบัวชันรัดเกล้าของเรือนธาตุ ที่เริ่มต้นชั้นอัสดงเป็นรูปหงส์เหิน
ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับ ที่ปราสาทเปียะทะกลนะครับกำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ ปราสาทที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็เป็นปราสาทที่ค่อนข้างจะมายากนะครับ แล้วก็ วันนี้ฝนตกเลยเราต้องเดินลุยน้ำมานะครับพระขรรค์กำปงสวายเนี่ยมาได้หลายทางครับ แต่แต่ละทางก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็คือชุมชนหนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณย่านสยามไปก่อนนะครับ ที่จะมาเองก็แนะนำว่าให้ซื้อทัวร์มานะครับ อย่ามาเองครับเพราะว่ามาค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็หาทางเข้าอาจจะไม่ถูกนะครับ ทางที่จะเข้ามาเนี่ยแทบจะไม่ดีสักเส้นทางเลยนะครับ ยังไงก็ติดตามเพราะว่าปราสาทหลังนี้คืออยู่ในช่วงการพัฒนาการบูรณะขั้นต้นนะครับ ยังไม่ได้บูรณะอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ตรงนี้ครับ